สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราสองคนก็จะมาโชว์ฝีมือหน่อยเนาะ เพื่อนมินของเราก็จะตำส้มตำนะคะ ส่วนน้ำเองก็เดี๋ยวจะทำกับข้าวนะคะทุกคน
นี่ค่ะ
ใช่แล้วก่อนอื่นเลยน้ำจะคั่วพริกก่อนนะน้ำจะทำน้ำพริกเผาไปดูกันเลยค่ะ
อือฮึ
ตำให้อร่อยนะเพื่อน
จ้า
เอาแบบให้สุดฝีมือเลยนะ
จ้า ลองกินได้เลยจ้า
คั่วพริกก่อนนะทุกคนนะ น้ำตำจานทางนี้น้ำ
อืม
น้ำตำจาน
อืมเนี่ยชูรส อืมชูรส อืมหอมเกิน
เราจะคั่วให้ได้ที่เลยนะทุกคน ถ้ามันได้ที่แล้วเสร็จแล้วเราก็ต้องพักให้มันหายร้อนก่อน
อืม นี่พอ
เอาโชว์หน่อยเพื่อน
นี่ค่ะ
เอาช้อนตักขึ้นมาหน่อย สีสันโอ้โห สีสันดูดิ น่ากินมากทุกคน
แล้วจะน้ำไปเลย นี่นะคะ คุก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 อื้อหือน่ากิน เป็นแค่นี้พอแล้วมั้งเนาะ
พริกของน้ำก็ได้ที่แล้วนะ สีก็ได้แล้วนะทุกคน แต่ว่าเราต้องพักให้มันหายร้อนก่อนนะ เย็นแล้วเราถึงจะตำนะคะ นี่เลย พอ นี่เลยทุกคนส้มตำเพื่อนลินก็เสร็จแล้วนะโอ้สีสันน่ากินมากเลยแต่ขอชิมก่อนนะว่าอร่อยเหมือนคนทำหรือเปล่า คนทำหน้าตาดี รสชาติก็ต้องอร่อยด้วยนะ
อร่อยไหม
อร่อย
อืมพอดีใช่ไหมรสชาติ
ได้ ได้เลยได้เพื่อน
อืม
สุดยอด อร่อย ต่อไปเราก็จะทอดไข่ก่อนนะทุกคนส่วนเพื่อนลินก็นู่นเลยจัดเตรียมผักอยู่นะเอาไว้กินกับส้มตำนะคะไล่เลยมา
นั่นนะ โอ้ผักเปียกเลย เรากินผักแทนข้าวแล้วนะคะทุกคน
ไปเพื่อนเราลดหุ่นนะ
อืม
เขากลัวอ้วน
นี่ค่ะ
ส้มตำเสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะนั่งกินกันก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะเซ็งเนาะส่วนกับข้าวน้ำจะทำที่หลังนะคะ
อืม อร่อยกว่านี้ก็ไม่มีแล้ว
ใช่ไหม <laughs> เผ็ด
อืม
นี่ต้องกินอย่างนี้ไหมเนาะ
อืม อืม
แต่เวลากินกับผักมันไม่ค่อยเผ็ดนะ
อืม อืม
ยอด
นี่นะ นี่นะคะ อืมอืม
เป็นไงกินฝีมือตัวเอง
อร่อย
สุดยอดไหม
อืม
ค่ะทุกคนส้มตำแซ่บมากๆอร่อยนะแล้วก็หมดแล้วด้วยต่อไปนะก็จะไปทำกับข้าวแล้วนะคะเพื่อนลินของเราก็อร่อยมากๆเลย
ใช่
อร่อยใช่ไหมตำเองอร่อยเองเนาะ
อร่อย
โอเคค่ะเดี๋ยวไปทำกับข้าวต่อจ้า อันนี้เราจะใส่ปลากระป๋องนะทุกคน แล้วก็ใส่เม็ดขนุนด้วย สูตรของน้ำเองนะ นี่เลยค่ะเม็ดขนุนเราก็จะใส่ลงไปเลย นี่ ใครเคยกินไหมเอ่ย ไม่เคยต้องลองแล้วนะ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะผักชีฝรั่ง ใครไม่เคยต้องลองแล้วนะ รับรองอร่อยแน่นอน ว้าว ทำน้ำพริกเผาแล้วนะทุกคน อันนี้น้ำทำในแบบของน้ำนะ แต่คนอื่นทำแบบไหนน้ำไม่รู้นะ
ต้องกะต้องหาของตั้ง เสร็จแล้ว มันเละแท้ ดูค่ะ
น้ำมะขามเปียกค่ะ
อันนี้มันไม่เกี่ยว
เฮ้ย นี่เลยค่ะทุกคนกับข้าวของน้ำก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานไหมเอ่ยนี่เลยเนาะแต่ว่ายังไม่หิวนะเพราะเพิ่งกินส้มตำไปเอง ไปนี่เลยนะคะ กับข้าวทั้งหมด ให้พี่ๆได้ดูแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นผัดเผ็ดเม็ดขนุนนะคะ อันนี้น้ำพริกเผา อันนี้ไข่เจียว อันนี้ผักนะคะ ส่วนอันนี้ ข้าว น้ำคลุกกับกระทะที่แบบมันติด น้ำพริกอะเนาะนี่เลย แบบนี้เลยนี่ค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ มาทุกคนนี่ เม็ดขนุนนะ ชิมให้ดู มัน ส่วนอันนี้น้ำพริกเผา กินกับผักเลยจ้า ส่วนเพื่อนลินเขาไม่กินแล้วนะเขาลดหุ่นกลัวอ้วน